หากินแต่เขาไม่เอาไปนั่ง หมาเราพากันไป ไปมีหมาสามตัวเขาบอกไปหมาจอกตัวนึงแล้วน้องคนว่าเห็นว่ามันรักกันคุ้มไม่ได้ได้ดี นี่หมาจอกตัวนึงโม่อยู่เป็นดังอยู่ที่มูต้ามาเต่าป้าเขาจะว่าเวลากัน ถึงมาอย่างนี้ หามแล้วสองเต่าหามหามหามเห็นได้ไป คนว่าเห็นได้ผมมาจอกคนใหญ่ได้เหมือนกันไปแต่หมอหนึ่งมันมาที่มาตะบุญทานมาห้วยเจ้าพยังนี่เลย หามูจังนักกินด้วยกันเหมือนจังนักกินตายมูจังมาจอกถึงมือในเขา หมอเฮ้ยท่านทอนมาจองแล้วเขาแม่นี่ที่เด่นอยู่แม่นี่ดีแล้วมูจังมาจองเจ้าผมบัวแล้วแต่เป็นถึงตั้มมุกเลยเราจองเวลามันนี่ก็มาอีกว่า ว่าอยู่ก็มันมาจองนั่นเป็น ไปไหนเต่าไปถิ่มนั่นเหรอไปจากที่นั่นหลังนี่จบเลย กินหมาก็ได้ตัวนึงมาจอกเลย นั่นแล้วจังหวะจะว่าตามพูดเราแต่มาเป็นยังไงเราแต่มันรู้จักกันพอ มันมีท่านอยู่ด้วยก่อนที่ถามแม่นบอกถามตามสายท่านเดี๋ยวแม่นบอกท่านผมมีท่านแต่ก็ว่าถามน้องเนี่ยน่ะยังเป็นสองเผ่าหรอก ยังกินมันเป็นแรงกินยังกินมันด้าน ตอนนั้นที่มาเอาไปรักษาเดือดกินไม่ท่านตะวันเข่าของตัว เสียฝ่ายไม่จะสนตัวบูจักว่ามันเห็นมาด้วย อะไร อันนี้กันหนุ่มจักกินได้ด้านไหนให้กินได้อย่างนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคัมมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แล้วจะมีเทปเทปเอาเทปมาอัดเทปนะ อัดเทปไว้ ให้เราเทปนั่น
พมมาจโลกาธิปติปหัมปติ
นี่ตรงนี้ได้ผม
ฮะ
อ่ะตรงนี้ได้
กาตัญชลีอันทิวรังอายาตาถะสันติตาปรจักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ไหนเราเอาเครื่องมาสิ เรื่องเทศเรื่องเพราะตั้งพระปีแบบ เป็นเป็นอันอะไรเหมือนกับบรรยายถ้ำไปเลย หรือ ปาฐกถาหรือว่า อภิปรายไปอะไรอย่างนั้น วันนี้ ท่านคณะครูทั้งหลายมาจากที่ต่างๆมีท่านศึกษา เป็นต้นเป็นหัวหน้าพร้อมทั้งทีมงานและผู้ช่วย ซึ่งเป็นพุทธมามกะ นับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นของแห่งตนของตน ได้ พาคณะครูทั้งหลายมา ฟังการอบรม จาก หลักพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปชาร์จกิเลส แก่ตนและส่วนรวมอยู่ทั่วไป วันนี้จะจะอธิบายถึงเรื่อง การรักษาตน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องอื่นใดทั้งนั้น ตนเป็นสิ่ง สำคัญ คือความรักเราก็รักตนมากกว่าสิ่งอื่น นอกจากรักตนแล้วถึงจะไปรักสิ่งอื่นต่อๆไป ฉะนั้นการรักษาตน เกี่ยวกับความรักความสงวนตน เพื่อความปลอดภัยทุกด้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญ และทางพระพุทธศาสนาก็ ทรงชมเชยและถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีการรักษาอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดถ้าเป็นของใช้ก็น่าใช้ เครื่องนุ่งห่มใช้สอยของเราทุกอย่างเมื่อมีการรักษาอยู่ก็เป็นของดี ถ้าหากว่าปราศจากการรักษาเสียเหล่านี้ ไม่ว่าสิ่งใดๆก็ย่อมเป็นของไม่น่าดูเป็นที่บ้านที่เรือน ที่ไปประชุมหรือที่ใดๆก็ตามถ้าเมื่อมีการรักษาอยู่ยกตัวอย่างใกล้ๆเช่น ศาลาโรงเรียนวัดอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องได้รักษาอยู่เป็นประจำ เราอยู่ในสถานที่ใด เราใช้สิ่งใด เราต้องได้รักษาสิ่งนั้นเสมอ เช่นเราใช้ผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ต้อง มีการซักฟอกเก็บรักษาได้ดี เราใช้บ้านใช้เรือนใช้ถ้วยใช้ชามจานหม้อไหไตถาดอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีการเก็บการรักษาการชะการล้าง ถึงเป็นของดีถ้าหากว่าปราศจากการรักษาเสียเท่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ค่อยมีคุณค่าและก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ด้วยดูแล้วไม่น่าดูเลยสกปรกรกรุงรัง เป็นที่บ้านที่เรือนเป็น เครื่องใช้ไม้สอยถ้วยชามอะไรก็ตามถ้าไม่รักษา ต้องเป็นของใช้ไม่ได้หรือไม่น่าดูน่าเกลียดด้วยซ้ำไป ยกตัวอย่างสิ่งภายนอกมาเทียบกับตัวของเรา ให้ทราบว่าการรักษาตัวของเรานี้ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการรักษาสิ่งอื่นใดบรรดาที่อธิบายผ่านมาแล้ว การรักษาตัวคือว่ารักษาให้เป็นความปลอดภัย ในความประพฤติ ทุกด้านของเราความประพฤติทางกาย ทางวาจาความคิดออกมาทางใจ สิ่งใดที่จะเป็นภัย จะไม่เป็นประโยชน์แก่ตน นอกจากไม่เป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว ยังกลับเป็นความเสียหายแก่ตนและผู้เกี่ยวข้องทั่วไปด้วย สิ่งนั้นเรียกว่าเป็นภัยการรักษาก็คือการระมัดระวัง เราจะทำสิ่งใดไม่ให้ทำด้วยความอยากเป็นผู้ฉุดลากคือเป็นผู้นำพาให้ทำ เราจะพูดสิ่งใดออกมาไม่พูดด้วยความอยากไม่พูดด้วยความสมใจแต่พูดด้วยเหตุด้วยผลที่ควรหรือไม่ควร การคิดสิ่งใดถ้าคิดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นซึ่งจะเป็นเหตุให้ระบายออกมาทางกายทางวาจาของเราสิ่งนั้นเป็นความผิดเราก็งดเสียในความคิดเช่นนั้น พยายามคิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์พยายามพูดแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แต่เราครอบทิ้งมีเหตุมีผล พยายามทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมนี่เรียกว่าการรักษาตน คนเราถ้ามีการรักษาอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดไปที่ใด ย่อมไม่มีความไม่ค่อยมีความเสียหายเกิดขึ้น แต่จะเป็นสิริมงคลแก่ตนทั้งไปอยู่และ จะไปในสถานที่ใดกลับมาก็เป็นผู้มีความปลอด ยิ้มแย้มแจ่มใสภายในจิตใจของตนว่าวันนี้เราได้รักษาตน คือรักษากายวาจาใจของเราด้วยความเรียบร้อย ไม่มีอะไรเสียหายภายในตัวของเรา วันนั้นเย็นใจ นี่เป็นประโยคนึง นะคำว่าการรักษาตน ที่หากว่าเกี่ยวกับ ผู้อื่นอีก เช่น ผู้มีสามีภรรยา ก็ต้องรักษาอีกประเภทหนึ่ง ไปไหนมาไหนต้องคำนึงถึงบ้านถึงเรือนถึงครอบครัวถึงลูกเต้าเหล่ากอของตนถึงคู่ครองของเรา ไม่ได้ไปแบบเตะเตรเร่ร่อนไปตามภาษีภาษาของคนมีกิเลสหนาปัญญาไม่ปรากฏ ไปด้วยความอยากความทะเยอทะยานไปด้วยการไม่ระมัดระวังไม่รักษาเกียรติยศชื่อเสียงของตน หรือความอยากความฟุ้งเฟ้อที่สวยงามคือตัณหาเป็นประมาณฉุดลากไปที่นั่นฉุดลากไปที่นี่ไม่คำนึงถึงบ้านถึงเรือนถึงศักดิ์ศรีดีงามของตน อันนี้เรียกว่าคนคนลืมตน เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้นั้นก็เรียกว่า ลดคุณค่าแห่งความดีลงมา แม้จะกลับมาบ้านมาเรือนก็ไม่เป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจแก่ครอบครัว ถ้าเป็นฝ่ายสามีทำเช่นนั้น ภรรยาก็ไม่พอใจ ภรรยาทำเช่นนั้นสามีก็ไม่พอใจลูกเต้าเหล่ากอทั้งหลายก็หาละอายใจ มีความละอายต่อหมู่ต่อเพื่อนเข้าสังคมนักเรียนด้วยกันก็ไม่ได้ ครุ่นคิดแต่เรื่องไม่ดีไม่งามที่พ่อแม่ก่อขึ้นทำขึ้นเป็นเหตุให้เด็กมีปมด้อย การศึกษาเล่าเรียนก็ไม่ทันเขาเพราะพ่อแม่ไม่รักษาเกียรติยศชื่อเสียงหรือศักดิ์ศรีของตนนี่แหละคือการไม่รักษาตนประเภทหนึ่ง เพื่อให้เราทั้งหลายได้ทราบไว้เนี่ยการรักษาตนกว้างขวางมากมาย คนเราที่คิดถึงศักดิ์ศรีดีงามของตนมีศีลธรรมเป็นเครื่องประกอบเป็นเครื่องประดับให้สวยงามอยู่แล้วไปที่ไหน ก็ย่อมเป็นคนดีเสมอไม่มีสิ่งใดที่จะสวยงามอย่างลึกซึ้งเหมือนกับศีลธรรมเป็นเครื่องประดับกายวาจาใจคือความประพฤติของตน เครื่องประดับอันนี้ เป็นที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัยใดๆเลยดึกดำบรรพ์มาอีกไม่รู้กี่ กับกี่กันไม่เคยล้าสมัยเป็นสิ่งที่คงที่ดีงามอยู่เสมอ แต่เครื่องประดับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปได้คือสมัยนี้เขานิยมอย่างนี้ ต่อไปสมัยนั้นก็นิยมอย่างนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเป็นเครื่องหลอกหูหลอกตาให้มีความฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวลืมจิตลืมใจกลายเป็นคนใจแตกใจรั่วไปก็มีจำนวนมากเพราะเครื่องหลอกลวงภายนอกมันมีแยะนี่เครื่องประดับเหล่านี้เป็นเหตุให้เสีย หากว่าเราไม่คำนึง ถ้าเกี่ยวกับศีลธรรมมาเป็นเครื่องประกอบด้วยแล้วยิ่งเสียไปได้รวดอย่างรวดเร็วแต่เพราะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ก่อนปู่ย่าตายายเราเคยพาเป็นมาก็ไม่เห็นอย่างนี้คนก็มาก วัตถุสิ่งของเครื่องยั่วยวนต่างๆก็มีจำนวนมากมีอยู่ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าบ้านนอกในเมืองไม่ว่าเมืองใหญ่เมืองเล็กมีอยู่ตามตรอกตามซอกตามซอยเหมือนกระดอกเห็ด มีล้วนแล้วตั้งแต่เครื่อง ล่อหูล่อตาบุรุษตาฝาดสตรีตาฝาดเห็นแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมโดยถ่ายเดียวเมื่อเป็นไปแล้วไม่รู้สึกตัว กลัวจะกว่าจะรู้สึกตัวก็เวลาก็สายไปสายไปเสียนี่เรียกว่าคนลืมตนคือคนไม่รักษาตนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายอย่างนี้ นี่หลักธรรมท่านสอนไว้ให้เราทั้งหลายได้นำมาพินิจพิจารณา อย่าเป็นคนลืมตน เรื่องของโลกของสังขารนั้นให้เราคิดถึงแง่ของผู้ผิดผู้ทำขึ้นมา ผู้ที่ผิดที่ทำขึ้นมานั้นเขามีแต่แง่คิดโดยถ่ายเดียวคิดที่จะหารายได้ให้มากๆวันหนึ่งนอกจากมีรายได้มากๆแล้วยังต้องการชื่อเสียง ว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดสามารถผิดสิ่งนั้นขึ้นมาผิดสิ่งนี้ขึ้นมา เขาทำอะไรเขาไม่ขาดทุนเขามีรายได้เสมอไปยิ่งผิดขึ้นมาเป็นเหตุให้จับจิตจับใจจับใจของคนมากเท่าไรเขาก็มีหวังที่จะกอบโกยโกยเอาเงินมา ได้มากเท่านั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้คิด สิ่งเหล่านี้บ้างเราก็อาจจะเพลินไปตามเขาอุปมาเหมือนกันกับว่า เขาตกปลาธรรมดา คนผู้ตกปลาต้องมีความฉลาดจะมีแต่เบ็ดเฉยๆปลาไม่กินเบ็ด ต้องหาเหยื่อมาล่อและติดไว้ที่ปลายเบ็ด ปลาตัวโง่ก็ปุบปับเข้าไป คิดว่าเป็นอาหารโดยโดยถ่ายเดียวไม่คำนึงถึงเบ็ดว่ามีอยู่ในที่นั่นซึ่งจะเป็นภัยต่อตนหรือไม่คว้าเข้าไปปั๊บเขาก็ ชักทีเดียวติดแล้วติดเบ็ดแล้วแกะไม่ออกกว่าจะออกก็เข้าหม้อเสร็จไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันเช่นนั้นเหมือนกัน เราให้พิจารณาให้มาก เราศึกษาเราเรียนมาทุกแง่ทุกกระทง บรรดา วิชาที่เราเรียนมาเพื่อเป็นการรักษาตัวโดยตน เราเป็นผู้ฉลาดในตามหลักวิชาแล้วเราจะไม่เสีย นำหลักวิชาที่ได้รับการศึกษามามากน้อยไปรักษาตน ประพฤติตนเป็นคนดีงามเป็นพลเมืองดีไม่ฟุ่มเฟือยเห่อเหิมไม่ตื่น ไปตามสมัยที่เป็นไปโดยวิธีแปลกๆแต่ให้มีศีลธรรมคือความดีงามความสม่ำเสมอ ความเที่ยงตรงความมีเหตุมีผลเข้าประกอบกับใจเสมออันนี้จะเป็นผู้ปลอดภัย ไปที่ไหนไม่ค่อยเสียหาย นอกจากเราเป็นผู้ปลอดภัยแล้ว บ้านเมือง ก็ต้องอาศัยเราคนหนึ่งซึ่งเป็นคนของประเทศชาติบ้านเมืองนั้นๆจะเป็นผู้ช่วยพยุง ให้เจริญรุ่งเรืองคนนั้นเห็นตัวอย่างอันดีคนนี้เห็นตัวอย่างอันดีก็นำไปใช้กลายเป็นบุคคลที่ดีขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าเป็นฝ่ายที่เสียคนนั้นก็เสียคนนี้ก็เอาอย่างคนนั้นก็กลายเป็นคนเสียจะมีแต่คนเสียทั้งโลกก็อยู่ไม่ได้ เราคิดว่าโลกที่อยู่กันด้วยความเป็นปึกแผ่นแน่นหนานี้ไม่ใช่อยู่ด้วยความชั่วแต่อยู่ด้วยความดี หากว่ามีคนชั่วอยู่บ้างเขาก็อาศัยคนดีอยู่เช่นเขาไปหาจกหาลักหาขโมยปล้นจี้ที่ไหนก็ตาม อันนั้นเป็นเรื่องของคนชั่วแต่หากจะมีคนดีทำอย่างนั้นบ้างหรือว่าทำตามแบบของคนชั่วไปเสียทั้งแผ่นดินด้วยแล้ว โลกนี้จะเป็นไฟไปหมด ตั้งอยู่ไม่ได้ นี่การที่โลกตั้งอยู่ได้ด้วยความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาก็ต้องอาศัยคนดีเป็นที่อยู่อุปมาเหมือนกันกับว่า รั้วบ้านของเรา รู้ว่าราวหนึ่งมันขาดตกลงไปแต่อีกสองราวมันยังอยู่ ก็พอที่จะกัน อันตรายต่างๆที่เกิดจากสัตว์บ้างเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นภัย ได้พอประมาณแต่ถ้าว่ารั้วก็ตกขาดออกไปเสียหมดบ้านนั้นก็ปราศจากรั้วอะไรจะเข้ามาก็ได้อย่างสะดวกสบาย นี่ก็มีความหมายฉันนั้นเหมือนกัน คนชั่วมีจำนวนมากเท่าไรก็ตามแต่ผู้ที่ดียังมีอยู่พอที่จะยับยั้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไว้บ้านเมืองนั้นก็พออยู่ได้แต่ถ้าว่าให้กลายเป็นคนชั่วไปเสียตามๆกันหมด โลกนี้ก็แตกอยู่ไม่ได้นี่แหละโลกอยู่ได้นั้นเพราะความดีเพราะคนดีพาให้อยู่ไม่ใช่อยู่เพราะคนชั่ว เราจะอยู่ได้ด้วยความผาสุกก็ต้องอาศัยความดีของเราไม่ใช่จะมีตั้งแต่ความชั่วโดยถ่ายเดียวมีอยู่ภายในกายวาจาใจของเรา ถ้าว่าคนทั้งคนก็มีแต่ความชั่วอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความชั่วความเดือดร้อนวุ่นวาย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมีความเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาคนเราถ้าร้อนมากๆจะอยู่ได้ไงทนไม่ไหวก็ต้องตายอีกประการหนึ่งก็ อาจจะตัดสินไปในทางที่แหวกแนวก็ได้เราเคยทราบไม่ใช่หรือว่าการตัดสินแหวกแนวฆ่าตัวตายโดยหาเหตุผลไม่ได้ โดยถือว่าการฆ่านั้นเป็นของดีสำหรับคนผู้หมดค่าเช่นนั้นแต่ฆ่าตัวเองไม่ตายแล้วก็ต้องเป็นคนชั่วอยู่ทำนองนั้นตายไปแล้วก็เป็นคนชั่วอยู่จริงๆไม่มีอะไรเป็นของดีนี่แหละเรื่องความชั่วมันให้โทษในปัจจุบัน เราพากันพยายาม รักษาตัวให้ดี ยิ่งเป็นครูของเด็กด้วยแล้วก็เป็นแบบพิมพ์สำคัญ เขาเราต้องคำนึงถึงเราเป็นผู้ใหญ่เสมอเช่นเดียวกับพ่อบ้านแม่เรือน พ่อบ้านแม่เรือนเป็นสำคัญสำหรับเด็กในบ้านแต่ละคนละคนหรือแต่ละครอบครัว เมื่อต่างคนต่าง ที่เป็นพ่อเป็นแม่ต่างได้รับการอบรมรักษาตัวด้วยดีมีขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามไว้ประจำบ้านเสมอเด็กซึ่งเป็นผู้มุ่งอยู่แล้วในการศึกษาทั้งหลักธรรมชาติ และหลักตามความนิยมเช่นเข้าโรงร่ำโรงเรียนอย่างนี้เป็นต้น เด็กจะต้องพยายามศึกษาเสมอตั้งแต่ วันรู้เดียงสาภาวามาเป็นลำดับเรียกว่าเด็กรับการศึกษาโดยหลักธรรมชาติอยู่พ่อแม่อยู่กับพ่อแม่ครอบครัวพ่อแม่ว่าอย่างไรพาทำไงเด็กจะต้องศึกษาอยู่ในหลักธรรมชาติโดยไม่ต้องบอกว่านี่คือโรงเรียนของเด็กก็ตาม เพราะเด็กได้พร้อมอยู่แล้ว ที่จะต้องศึกษาและความจดความจำของเด็กดียิ่งกว่าผู้ใหญ่อะไรผ่านหูผ่านตามาไม่ได้เด็กจะต้องจดจำไปหมดแล้วนำไป ทำหากว่าเป็นทางผิดเด็กคนนั้นก็กลายเป็นคนผิดคนหนึ่งผิดคนสองผิดผิดไปเรื่อยๆแบบพิมพ์ที่ไม่ดีผิดสิ่งไม่ดีที่ออกมาเด็กก็ยึดเอา แล้วกลายเป็นเด็กเสียหายบ้านนี้ก็เสียหายบ้านนั้นก็เสียหายครอบครัวใดๆก็ ใช้แบบพิมพ์แบบที่ใช้ไม่ได้หรือแบบพิมพ์ที่ไม่ดีให้เด็กนำมาใช้กลายเป็นเด็กปลอมไปหมดโลกอันนี้กลายเป็นเด็กปลอมไปหมดเพราะผู้ปกครองกลายเป็นแบบพิมพ์ที่ปลอมแล้วโลกนี้ก็กลายเป็นโลกที่ปลอมแปลงหาสาระแก่นสารหาความร่มเย็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหัวหน้าครอบครัวแต่ละครอบครัวนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องพยายามปฏิบัติตัวปรับปรุงตัวให้ดีเพื่อเป็นแบบฉบับแก่ชนบุตรสุดท้ายภายหลังเฉพาะอย่างยิ่งคือลูกเต้าของเราจะยึดอันดีสิ่งที่ดีไปใช้ เมื่อต่างคนต่างได้รับการอบรมหรือได้ปรับปรุงตัวให้ดีอย่างนี้ลูกก็ต่างคนต่างเอาพ่อแม่เป็นแบบฉบับก็กลายเป็นเด็กดีโลกทั่วโลกก็มีแต่คนดีโตขึ้นมาก็กลายเป็นคนดีไปตามๆกัน โลกก็เจริญรุ่งเรืองนี่ ทีนี้เวลาออกไปตามโรงเรียนทางครูก็มีระเบียบแบบแผนอันดีประพฤติตัว ชอบ ให้เด็กดูได้เป็นตัวอย่างอันดีเด็กที่ออกไปจาก ครอบครัวแต่ละครอบครัวไปค้าเข้าหรือสมาคมกันก็ต่างแล้ว ที่ได้รับการอบรมมาด้วยดีจากครอบครัวของตนของตนเด็กก็กลายเป็นเด็กดีมาสู่ โรงเรียนครูก็เป็นครูที่ดี ประพฤติตัว ชอบด้วยความชอบธรรมเด็กก็กลายเป็นเด็กดีไปตามๆกันโลกนี้ก็เจริญนี่แหละการรักษาตัว เป็นต้นเหตุให้บ้านเมืองตั้งแต่ส่วนย่อยจนกระทั่งถึงส่วนใหญ่ที่สุดมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นแน่นหนาด้วย คุณงามความดี เรียกว่าเป็นบ้านที่สงบเยือกเย็น บ้านใดเมืองใดที่หนักแน่นในธรรมะครอบครัวใดที่มีความหนักแน่นในธรรมะจะต่างกันจากครอบครัวหรือบ้านเมืองที่ปราศจากหลักธรรมะ เพราะธรรมะนั้น เป็นของเย็น เมื่ออยู่ในท่านผู้ใดผู้นั้นก็กลายเป็นคนเย็นเป็นผู้มีเหตุมีผล ไม่ทำเอาตามคำอยากของตนโดยถ่ายเดียว เมื่อจะพูดตามเหตุผลแล้วหลักธรรมนั่นแหละคือเหตุผล เหตุได้แก่การกระทำดีผลได้แก่ความเป็นสุขให้ปรากฏขึ้นมาจากเหตุคือการกระทำนั้น นี่เรียกว่าธรรมธรรมะแปลว่าเครื่องทรง คือทรงไว้ซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมผู้ใดปฏิบัติดีแค่ไหนก็ต้องกลายเป็นคนดีแค่นั้น เช่นเราเป็นฆราวาสเจ้าเรือนเป็นพลเมืองดีประพฤติศีลธรรมตาม ฐานะของเราที่จะพึงรักษาได้ปฏิบัติได้เราก็กลายเป็นคนดีถ้าหากว่ามีความยิ่งกว่านั้นไปอีก ก็กลายเป็นคนดียิ่งขึ้นไปเช่นพระท่านออกไปปฏิบัติมีหน้าที่การงานในทางพระโดยถ่ายเดียวท่านก็ปฏิบัติตัวได้ดีสำหรับผู้มีความเจตนามีความมุ่งหวังจะปฏิบัติตัวให้ดีจริงก็เป็นพระที่ดีขึ้นมา ไปที่ไหนโลกก็ร่มเย็นเป็นสุขให้อรรถให้ธรรมเพราะตัวของตัวเป็นผู้ดีอยู่แล้วเมื่อแสดงอรรถแสดงธรรมออกไปคนอื่นก็จับจิตจับใจ ก็กลายเป็นการถ่ายทอดธรรมดีให้บุคคลอื่นไม่มีประมาณ โลกก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขจำนวนไม่น้อยนี่แหละการสร้างตนนี้เป็นสิ่งที่สร้างยาก แต่ก็อยู่กับตนและไม่เหลือวิสัยให้พยายามสร้างตน เมื่อสร้างตนแล้วเราจะสร้างสิ่งใดก็สร้างเด็กให้ดีสร้าง ถ้าสร้างผู้ใหญ่ดีแล้วถ้าสร้างผู้ใหญ่ไม่ดีสร้างพ่อพ่อแม่สร้างตัวไม่ดี ประพฤติตัวไม่ดีเด็กก็เหลวไหลครูที่ สร้างตัวไม่ดีประพฤติตัวไม่ดีเด็กนักเรียนก็เหลวไหลกลายเป็นของเหลวไหลเหลวแหลกกันตามหมดอย่างนี้ท้ายไม่ได้ เราต้องพยายามสร้างตัวของเราให้ดีมีหลักเกณฑ์ อย่าเห็นแก่ความ อยากความทะเยอทะยาน ให้เห็นแก่อรรถแก่ธรรมคือเหตุผลว่าควรหรือไม่ควรเป็นเครื่องบังคับกำกับอยู่กับใจของเราผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้สม่ำเสมอ แม้จะจนอยู่บ้างก็ตามแค่ถ้าต่างคนต่างประพฤติตัวดีแล้วก็ย่อมมีความชุ่มเย็นเช่นสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันต่างคนต่างพึ่งเป็นพึ่งตาย ต่างคนต่างไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ทุกทางไม่ว่าการจ่ายทรัพย์ ไม่ว่าการไม่ว่าทางอารมณ์ เครื่องเสริมไป ต่างคนต่างมีขอบเขตต่างคนต่างรู้จักรักสงวน ซึ่งกันและกันต่างคนต่างเห็นใจกันไว้แล้ว ต่างคนก็ปฏิบัติตัวได้ดี คือไม่ต้องมีใครมาบังคับ ไม่มีที่แจ้งที่รับ เราแต่ว่าทำเป็นเครื่องรักษาเราเอง ว่าควรสิ่งใดเราจะทำในสิ่งนั้นเมื่อไม่ควรแล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราจะไม่ทำเพียงเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นการรักษาตัวเป็นการสร้างตัวให้ดี ใครจะไปทางไหนอยู่ที่ใดก็ตาม เมื่อต่างคนต่างประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีแล้วเช่นนี้ ในระหว่างสามีภรรยาก็เย็นด้วยกันเรื่อง ไฟเผาโลกสำหรับคู่ครองนั้นไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าอารมณ์ นี่เราต้องทราบไว้ในข้อนี้โลกนี้มีอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ
อย่างอื่นเป็นผลพลอยได้หรือเป็นบริวารแต่หลักใหญ่ของโลกจริงๆนั้นได้แก่เรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าไม่ยับยั้งชั่งตัวให้มากแล้วก็เกิดความรุนแรงในทางเสียหายได้เพราะอารมณ์เป็นต้นเหตุเราจึงควรจะรักษานี้ควรสงวนควรสนใจกับจุดนี้ให้มากเราจะเป็นบุคคลที่สม่ำเสมอ เรื่องความรัก นี้มีอยู่ด้วยกันทุกคนเพราะเป็นสาเหตุมาจาก เชื้อของกิเลสตัณหามีอยู่ภายในใจแต่ให้เรามีขอบเขตให้ความรักนั้นอาศัยอยู่ อย่าให้ความรักนั้นเลยขอบเขตปีนรั้วปีนราวหรือ ปีนลูกกรงออกไป จะกลายเป็นคนแหวกแนว หาราคาราคาไม่ได้คือเป็นในลักษณะที่ขายก่อนซื้อ ผู้ใดที่ทำตัวให้เป็นในลักษณะขายก่อนซื้อเวลาถ้าขายจริงจังไม่มีราคาไม่มีใครสนใจ นี่เราต้องระวังอันนี้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายเสียทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเสียทั้งวงศกุลด้วยเสียทั้งตัวของตัวด้วย เป็นคนที่ฟื้นตัวไม่ได้คนประเภทนี้ไปอยู่ในสถานที่ใด สังคมเขารังเกียจนอกจากสังคมสมัยปัจจุบันอาจารย์ไม่ทราบจะรังเกียจกันแค่ไหนหรือจะกลายเป็นเดือนเก้าไปตามกันก็ไม่รู้แต่ผู้ที่ดียังมีอยู่เราต้องทราบเสมอว่าคนที่ทำชั่วจะไปทำอยู่ในสถานที่ใดต้องเป็นคนชั่วอยู่ในสถานที่นั้นใครจะนิยมว่าดีไม่ดีก็ตามความชั่วนั้นต้องเป็นสิ่งที่ผู้นั้นทำและเป็นสิ่งที่ผู้นั้นจะต้องได้รับผลเห็นประจักษ์กับใจของตน นี่เป็นเรื่องสำคัญ ฝ่ายสามีภรรยาก็ต้องรักษาไปตามกฎเกณฑ์ของตน ตามหลักธรรมที่ได้ไปแสดงในมหาวิทยาลัยในในวิทยาลัยครูที่อุดรวันนั้นก็มีท่านผู้ถามปัญหาเหมือนกัน ว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนมีความมักน้อยสันโดษเมื่อ ต่างคนต่างประพฤติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าในหลักที่ว่ามักน้อยสันโดษแล้วแล้วก็ต่างคนต่างออกบวชไปเสียหมดและประเทศชาติบ้านเมืองจะไม่ถูกรังแกหรอกหรือว่าอย่างนี้ ก็ได้ตอบให้บรรดาท่านผู้นักศึกษาทั้งหลายได้ทราบว่า เรื่องของความมักน้อยสันโดษนั้นเป็นธรรมที่กว้างขวางมากไม่ใช่ธรรมเพียงเล็กน้อยเป็นธรรมที่กว้างขวาง และมีหลายแขนงที่ผู้จะนำไปปฏิบัติได้ตามฐานะและเพศของตนเช่นพระท่านมีความมักน้อยสันโดษในทางหนึ่ง คือท่านนำไปปฏิบัติสำหรับท่านอีกทางหนึ่งซึ่งออกหลักใจคือความมักน้อยสันโดษส่วนฆราวาสก็มีอีกแง่หนึ่งที่จะทำนำไปปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่งคำว่ามักน้อยสันโดษที่จะให้เหมาะสมที่สุดกับฆราวาสที่จะนำไปใช้เพื่อประโยชน์สำหรับตน อย่างตรงๆนั่นก็คือ ความมักน้อยในอารมณ์ เหตุสำคัญมาก
อารมณ์นี้แหละเป็นเครื่องเสริมไปแม้จะมีความรักความชอบความสนิทสนมกันสักเท่าไรก็ตามไม่ว่าระหว่างคู่รักไม่ว่าระหว่างสามีภรรยา ถ้าว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มีความมากๆในอารมณ์เสียเท่านี้แหละคู่รักทั้งสองนั้นจะกลายเป็นคู่เวรขึ้นมาทันทีคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายก็กลายเป็นคู่ก่อกรรมก่อเวรก่อความแตกร้าวกันขึ้นทันทีเพราะอารมณ์เป็นต้นเหตุ อารมณ์นี้แหละท่านเรียกว่าอารมณ์ที่เป็นภัยแก่ความมาก แก่ความมากๆจึงแก่ความมากน้อย แล้ว
เสียงฝนตกฟ้าร้อง เลยต้องหยุดเทศน์ การบรรยายธรรม โปรดคณะครูตำบลบ้านตาด ซึ่งมีศึกษาธิการอำเภอ เป็นประธาน ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ วัดป่าบ้านตาด เวลาประมาณ สิบสามจุดสามสิบ น.บรรยายได้ ยี่สิบห้า นาที ก็พอดีมีอุปสรรคฝนตกหนักเลยต้องหยุดเทศน์ โดยพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน คณะครู ทั้งชายและหญิง รวมทั้งหมด ประมาณ ห้าสิบ คน
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ